สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจ่อยพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ปลาเด้อพี่น้องเด้อทางเหนือของเยอรมัน มีแต่ปลางามๆเต่าก็หลายหลายพี่น้องมีทุกอย่าง มาชมกันเด้อพี่น้องเด้อยายจ่อยพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ปลาพี่น้อง เพิ่นจัดคนหลายหลายพี่น้องจ๋า คนหลายคัก คนหลายจนว่าอั่น ย่างย่างสูกันสีกันไปเลยพี่น้องเอ้ย ชนไหล่กันไปเลยคนหลายคักมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซะแล้วเนาะ บัดนี้ก็โทมกับที่ว่าเด็กน้อยทางนี้เขาปิดโรงเรียนเนาะเขาปิดเทอม บัดนี้พ่อแม่ผู้ใดเขาบ่ไปเที่ยวต่างประเทศเขาก็พาลูกมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ปลาบัดนี้พี่น้อง ยายจ่อยก็ระวังระวังเด็กน้อยหลายพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันจ้า พิพิธภัณฑ์ปลา
ตัวละแสนนะพี่
โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาจังไหนมันใหญ่คักแท้ เอ้ยปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆเลย เออที่โท พี่น้องมึงปลา ปลาจังไหนสมาหลายคักแท้ มึงเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ <laughs> มึงมันโผล่ขึ้นมา อืมอืม สุดยอด เอ้ยน้ำก็ใสๆซะของน้ำพี่น้องเอ้ย มาดูปลากันค่ะ พามาเที่ยวสวนสัตว์พี่น้อง เอ้ยมึงเนี่ยมันคุ้นคนคัก งามคักงามแน่ น้ำก็ใสๆซะละเห็นเบิดโลด อืม โอ้ยบัดนี้มันลูกกับแม่มันบัดนี้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยมันก็ตัวใหญ่มึงเนี่ยพี่น้องมันยายช่วยจับให้มึง อืม ไงพี่น้องมึงเนี่ยจับได้เลย ป๊าดปวด ลูกก็มี มึงมึงมึง เอ้ย สะอ่อนปลา สะอ่อนปลาใหญ่พี่น้อง มึงมึงตัวนี้ฮะ เอามึงอ้าปาก <laughs> อ้าปากอ้าปาก เป็นอ้าปาก อืมมื้อนี้มามึงปลา เอาเอาเงยขึ้นมาเงยหัวขึ้นมา เอ้ยเห็นมึงลูกมันพี่น้อง ลูกเพิ่น เอาเงยขึ้นมาไหม เอาเงยขึ้นมา งึดสะอ่อนอ่อนไหลมึงเนี่ย เออเออ หลายหลาย ตัวใหญ่นี่ไหม
กินมือเราไหมนี่
เออ เอามือใส่ติ ปลามึงปลาดูดฝุ่นตัวนี้พี่น้องตัวบักใหญ่เลย ปลาดูดฝุ่น ปลาปลาดูดฝุ่นมีสองตัว เบิ่งเบิ่งฉลาม <laughs> ปลาฉลามดูดฝุ่นพี่น้องเอ๋ย อืม คักคักคักแม่ เฮ้ยตัวบักใหญ่ ฝุ่นคนกัน โอ้ยมึงนี่ตัวใหญ่เนี่ย เอ้ย นี่ คักแน่คักแน่ โอ้ยแบบ เพราะมันขุ่นข้นเนาะ คลิปปลาเด้อพี่น้องอยู่เนี่ย มีทุกอย่างแหละแต่ว่า เขามานี่มึงปลาก่อน
เอาไปทำปลาเผาหน่อยวะ
<laughs> ปลาเผาเตะ
บาร์บีคิว
เออยังไง งามคัก มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อ
ไปกลับืไทยได้กินเบื่อยังปลาน่ะ
ม หือ
ไปไทยได้กินเบื่อยัง
บ่ว่าได้กินปลาพ่อเม็ดอืม อืม งามคักพี่น้องเอ้ย เยอะมากแล้วก็น้ำใสรักษาน้ำได้ดีคัก
บำบัดฝั่งโน้น
ทู่ใหญ่บัดนี้พี่น้อง <laughs> ตุปลาทู่ตัวบักใหญ่เลย เอ้ยมึงไกลๆเลยพี่น้องนี่มึงเนี่ย อืมอืมนี่นะ ปลาทูปลาทูมันอยู่ทะเลแต่นี่ไม่ใช่ทะเลเด้อพี่น้อง เออเออมึงเนี่ย ของแท้เด้อพี่น้องเด้อจัดได้งามคักบ่ ปาดมึงเนี่ย มีหอดปลาตองหมด <laughs> ปลาตองก็มีเด้อพี่น้อง ปาดยังกระดำปื้อๆจังซี่บัด อืมปลาทูมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมันเหมือนหันหน้ามาให้เฮา อืมจระเม็ดใหญ่พี่น้องจระเม็ดใหญ่โตบักใหญ่เลย ปลาจระเม็ดปลาเพิ่นจัดนึงนะห้องนี้มันแม่นปลาใหญ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยมึงห้องเพิ่นจัดเนี่ย เลียนแบบคือท้องทะเลเลยพี่น้องเอ้ย อืมเอิ้น เฮ้ย
ยังอีก
อืม มันจะตัวใหญ่ๆเลยมึงไหนพี่น้อง สะอวนเนาะเพิ่นเฮ็ดได้คักได้เนี่ยมาหาแต่ไปเที่ยวทะเลเลยพี่น้องมามึงอยู่นี่ก็ได้ อืม
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
อืมแม่นเป็นพิพิธภัณฑ์ อนุรักษ์สัตว์น้ำพี่น้อง อนุรักษ์ปลาที่หายาก ว้ายปลาทูใหญ่ตัวนี้แม้แต่ปิ้งแซ่บ <laughs> แม่นี่ตัวใหญ่พี่น้องปลาทูใหญ่ เออ บ่ล่ะอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ นี่
แหมวิ่งเข้ากล้องเป็นดาราเลยนะ
เอ้ยบ่อายบ่อายข่อยเลยเจ้า
อืมไม่อายกล้องเลย
เออไม่อายเลยบ่มีว่าอาย เออ มีทุกปลามีทุกพันธุ์มีทุกสี พี่น้องปลาฉลามอยู่ข้างล่าง หมอมันซุ่มบ่ได้มันอยู่ใต้มันอยู่ไกล มันก็บ่อยู่ไกลดอกพี่น้องนี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเนี่ยเนี่ยเห็นบ่กระจกยายจ้อยยืนอยู่นี่ พุ่นปลาฉลามตัวหนึ่งพี่น้องนอนอ่างลางอยู่พุ่น เห็นบ่อยู่ทางใต้ ยายจ้อยซุ่มให้มึงซุ่มปลาฉลามให้มึงพี่น้อง อืมปลาฉลามเนาะค่ะเนาะโอ้เขามาบังบัดนี้ เขามาบังปลาฉลามเห็นบ่พี่น้องปลาฉลาม อืม เออข่อยสะออนปลาทูใหญ่นี่ดอก <laughs> กินตัวใหญ่เด้อคือสิแซ่บเนาะคือสิมันดี <laughs> มาหันกินปลาอยู่เนาะ ของแท้เด้อพี่น้องเด้อของจริงของแท้พิพิธภัณฑ์ปลา พี่น้องเอ้ย อืมอืม ปลาเนี่ยมาคุ้นคนคักแท้ อืมอืมอืม อ้าวน้องตัวน่ะ จับได้เด้อพี่น้องเอ้ย มาอีกมาอีกมาอีก ผมสีทองทองสีนั่นเนี่ย แม่นบ่ย่านคนนะพี่น้องเอ้ย เอาไว้ไว้ไว้ จับได้พี่น้อง โอ้ยคักคักคัก เบิ่งในตู้ไง เอางอขึ้นมา เฮ้ยคักคัก เอาจับตรงไหนกัน พิพิธภัณฑ์ปลา ปลาสวยงามพี่น้อง อืม ปลาสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ